อ่าสวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่อง by หรั่งพระนครนะครับ อี พี นี้เขาเรียกว่าตอนเชิญแขกนะครับวันนี้ผมมีแขกพิเศษอีกหนึ่งคนนะพี่น้ำนะครับพี่น้ำพี่น้ำเนี่ยเป็นอดีตนักโทษผู้หญิงนะครับทำคดีค้ามนุษย์ศาลตัดสิน สามสิบสาม ปีนะครับไปอยู่ที่เรือนจำกลางระยองและย้ายไปที่คลองไผ่เดี๋ยวมาดูเรื่องราวในเรือนจำหญิงกันบ้างว่าเป็นอย่างไรที่สำคัญที่สุดในอดีตเราเคยได้ยินข่าวดังใช่ไหมครับเปรี้ยว ฆ่าหั่นศพ พี่น้ำเป็นหนึ่งคนนะที่กินนอนอยู่กับเปรี้ยวในคุกคลองไผ่และจะมาบอกว่าปัจจุบันนี้เปรี้ยวเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับพี่น้ำกันครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่กับพี่น้ำนะ พี่น้ำเนี่ยเคยติดอยู่เรือนจำกลางระยอง
ระยองค่ะ
เอาละขออนุญาตฮะตอนนี้พี่น้ำเนี่ยพ้นโทษมาแล้วกี่ปี
เอ่อออกมาตั้งแต่ธันวาหกสาม
หกสามก็ธันวาตีไปประมาณสามปีนี่หกหกอ่ะประมาณสามปี
สามปี
จุดเริ่มต้นที่พี่น้ำกลายเป็นคนเกเรไปเข้าเรือนจำเนี่ยได้ยังไงอ่ะ
ก็อยากมีเงินแหละพี่
เลอเฮ้ย
เอาง่ายๆคืออยากมีตังค์
แล้วไปทำอะไรฮะ
ส่งเด็กค่ะ
ส่งเด็ก
ใช่
พี่น้ำก็เลยบอกว่าไม่ไม่ได้ขายยา
ไม่ได้ขายยาไม่ได้ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งกับยาเสพติด
ใช่ไม่ยุ่งเลย
ส่งเด็กตรงนี้ภาษาของมันเขาเรียกว่า
ค้ามนุษย์ล่ะค่ะพี่ใช่
ค้ามนุษย์คือจับส่งเด็กผู้หญิงเนี่ยไปมีบทมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นก็คือขายขายบริการทางเพศ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันไปทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
คือเหมือนกับว่าจริงๆเราอยู่ในสังคมที่แบบว่าป๊าเราก็รู้จักคนเยอะ
อ่า
น้องสาวรู้จักคนเยอะเรารู้จักคนเยอะเหมือนเราแบบ
อืม
ก็รู้จักคนเยอะในระยองพูดง่ายๆ
อ่าอ่า
พอเวลาแบบอย่างไปเที่ยวเงี้ยเจอพี่พี่ก็เฮ้ยน้ำ มีน้องปะ
อ่า
อ่า เราไปตรงนั้นก็น้ำติดต่อให้หน่อยดีกูชอบเด็กคนเนี้ยอะไรเงี้ย
เออ
อ่ามันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเอ้าพอกูไปปุ๊บอ่ะกูให้มึงพันหนึ่ง เอ้าทำแบบนี้กูได้เงินเหรออะไรเงี้ย
เอาประมาณนั้นผมติดต่อผมสมมติติดต่อผม่ไปนอนผู้หญิงคนนี้เออผู้ชายคนนี้
ใช อ่า
ก็จะได้พันหนึ่งเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
อ่าค่าหัวใช่ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบพอเหมือนเรารู้จักน้องเยอะไง
เออเออ
รู้จักเด็กเยอะเด็กคนนั้นก็เจ๊น้ำหนูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะเด็กเหล่านั้นน่ะสมัครใจไปมีเพศสัมพันธ์ไปขายตัวถูกตรงๆอ่าไม่มีการบังคับเอ้า
สมัครใจค่ะ ทุกคนสมัครใจ ไม่มีการบังคับ
ว่าไปเลยฮะ
จนแบบ พอเหมือนเราเริ่มส่งเยอะอะทีแรกก็จะแบบมีชื่อเสียงในระยองเนาะไม่พอ
อืม
ถีบตัวเองไง
อืม
รู้จักเพื่อนเพื่อนเป็นดีเจ
อืม
ทีนี้ส่งแบบต่างจังหวัดเลย
อ้าวเริ่มขยายการใหญ่
กรุงเทพรัช อ่าไปนู่นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยจนแบบมีวันหนึงก็คือ โดนล่อซื้อ
เดี๋ยวก่อนนะขอถามนิดนึงทำอาชีพแบบนี้กี่ปี
โอ้นานนะพี่
หลักสิบไหม
สิบ
ถึงหลักสิบปีเลย
สิบใช่
โดยที่ไม่
สิบ
ไม่ถูกจับไม่อะไร
ไม่เลย
ชะล่าใจเลย
ใช่ชะล่าใจแล้วเราก็ เหมือนเราอะเราวางใจกับตัวเองว่ากูโต
เฮ้อ เออ
<laughs> ใช่เหมือนแบบเราคิดอย่างเดียวแล้วว่าใครจะจับกูวะในระยอง
ขออนุญาตนะ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะพี่น้ำเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นทำจนรู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพลระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะรู้จักนั่นรู้จักนี่รู้กัน
ก็คือว่ามีอะไรก็คือเคลียร์ได้หมด
อ่า
อ่าก็เลยคิดว่า
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างกูไม่มีทางโดนจับหรอก
อ่า จะโดนอะไรอ่ะ
อ่า จนมาถึงการ
จนแบบ จนวันนั้นน่ะที่ส่งอ่ะคือนัดเด็กสี่คน
อืม
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยนัดกับเพื่อนเรา
อืม
อ่านัดกับเพื่อนเราคือเราอ่ะโคกับเพื่อนเรามีเด็กเพื่อนมีแขก
อ่า
อ่าลูกค้าก็นัดเด็กสี่คนก็โทรกันนู่นนี่นั่นปุ๊บ ไปถึงปุ๊บหน้าโรงแรมตำรวจล้อมรถเลย
โอ้โห
ถือปืนคนละกระบอกล้อมรถแบบตั้งกล้องถ่ายแบบ
เออจับเป็นการใหญ่เลย
อ่ารู้แล้วรู้แล้วว่า
เสร็จละ
ว่าโดนแน่ๆโดนแล้วก็เอาขึ้นไปทำแผนบนบนโรงแรม
เสร็จละ อืม
แต่เราก็ยังแบบว่ายังหัวรั้นเนาะด้วยความแบบ
อ่า
เหมือนประสบการณ์เยอะคิดว่าตัวเองเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ
อืมก็ยังแบบจะจับทำไมอ่ะนู่นนั่นค่อยๆถอดทองนะ
อ่าอ่า
<laughs> กลัวโดนยึดไงแต่จริงๆตำรวจหันมาบอกเลยว่าไม่ต้องเก็บผมไม่เอาอะไรจากคุณ
เออ อืม
อืมก็คือเขาไม่เล่นด้วย
เออ
เหมือนแบบอย่างอย่างเราเคยฟังนะแบบจ่ายเงินจ่ายสวยเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยแต่เขาไม่เอา
อ่า แต่ถึงเวลาจริงเขาไม่เอาครับ
พอแบบ
เขาจะเอาอย่างเดียวเลยคือเอาพี่น้ำเนี่ยเข้าไปข้างใน
ใช่เขาทำผลงานใช่ใช่ พอแบบเข้าไปถึงปุ๊บที่แรกประกันไม่ได้
<laughs> เออ เออ
เพราะว่าประกันทั้งหมดอะคนละหกแสนแล้วเราโดนกับเพื่อนเราอีกคนนึง
อืม อ่ะเดี๋ยวคู่คดีกันสองคนอืม
ใช่คู่คดีสองคนก็เป็นล้านสอง
อืมโอ้เงินเยอะนะ
อืมก็คือแบบใช่เยอะแล้วต้องเอาเงินสดไปวางอะพี่
อืมจบข่าวเลย
คือแบบ ตัวเราอะชะล่าใจตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนทำอะคือแบบก็ก็กูอยู่ตรงเนี้ยเด็กเยอะแยะ
เออ
เงินไม่ต้องมีเก็บใช้เงินแบบวันต่อวัน
อ่า
เอ่ออาทิตย์นี้เที่ยวอาทิตย์หนึ่งคือแบบห้าหกหมื่นห้าหกหมื่น
นั่นคือหมายถึงว่ามาฉันเลี้ยงหมด
ใช่
อ่าคนคนที่สายสายสายขาใหญ่แบบนี้ฉันเลี้ยงหมดฉันเลี้ยงหมด
ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินคือแบบว่ามีแต่คือไม่ถึงกับล้านสองที่จะต้องแบบประกันนะพี่
ไม่ถึงอย่างนี้อยู่แล้วเออ คือมันมีเงินแต่มันไม่สามารถช่วยเราได้
ใช่ใช่
แล้วเป็นไงล่ะ
ทีนี้คือแบบย่าเป็นนายประกันอยู่ศาลไงเขาก็ช่วย
อืม
แต่ก็คือเราเข้าไปติดประกันก่อนนะเจ็ดวันคือเข้าไปข้างในเจ็ดวัน
อ่า อ่าไปติดเจ็ดวัน แล้วประกันออกมาเอาแค่เอาเจ็ดวันนี้ก่อนเจ็ดวันนี้เรือนจำการระยองเลย
ใช่ประกันออกมา ใช่ค่ะ
เจ็ดวันรู้สึกไง
โหแบบ ไม่กินนะพี่
กินไม่ลงหรอก
กินไม่ลงกินไม่ได้แล้วคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบอยู่ข้างนอกเหมือนชีวิตเราสบายอ่ะ
เออ
คือแบบ
พลิกเลย
แอร์นี่คือเปิดทั้งวันเปิดคือไม่อยู่ก็คือต้องเปิดไว้ให้ห้องเย็นแต่พอเข้าไปอ่ะ
เออ อืม พลิกเลย
ที่แบบ โอ้โหพูดแล้วยังขนลุกอยู่
ใช่
แบบบล็อกเล็กๆคือเรานอนได้แค่นั้น
อืม อืม
คือเข้าไปอ่ะถ่ายไม่ออกนะพี่คนผ่านไปผ่านมาคือเดินมองและระยองอ่ะ
อืม
ต่างจากเรือนจำอื่นก็คือแก้ผ้าอาบน้ำ
อ่ะ
แล้วเราเข้าไปอ่ะโอ้โห
คือระยองเนี่ยผู้ผู้หญิงอาบน้ำในบล็อกอาบน้ำเนี่ยคือแก้ผ้าหมด
แก้ผ้าใช่หมด ใส่กางเกงในตัวเดียว
เออมันก็เกงในผู้หญิงมันก็เห็นน่ะเข้าใจไหมฮะ
ใช่แต่คือก็เห็นอยู่ดีอ่ะ
เออมันเห็นอยู่ดีเกงในผู้หญิงโอ้โห
อืม หนูเข้าไปแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย
คือไม่คนละโลกเลย
เชี่ยเห็นแล้วแบบ โอ้โหทำใจไม่ได้อ่ะคือไม่อาบจนแบบขึ้นขังเรือนนอนอ่ะแม่ห้องอ่ะก็คือเหมือนหัวหน้าห้องแหละพี่
อืม อ่า อ่าหัวหน้าห้องเป็นนักโทษนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าห้องเป็นนักโทษปุ๊บ
อ่าใช่ เขาก็บอกแบบอาบเพอะแบบไปอาบในบล็อกก็ได้
อ่า
อืมก็คือเราก็เลยต้องแบบมันเขินอะแล้วเราอ้วนด้วยเหมือนแบบถ้าคนหุ่นดีๆเขาก็จะแบบเนาะโชว์หุ่นโชว์อะไรแต่คือเราอ้วนแล้วเราแบบ
อ่าเข้าใจ อ่าอ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ ไม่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 อ้วนเขาเรียกว่าอวบอวบอวบอ่าเรียกว่าอวบเรียกว่าอวบอ่า
<laughs> แล้วคือแบบเข้าไปถึงปุ๊บแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่กล้าอาบพอขึ้นห้องปุ๊บหัวหน้าห้องพ่อเคบอกอาบเลยแก้ผ้าอาบน้ำเลยไม่ต้องมีใครมองเพราะว่าขึ้นไปปุ๊บทีวีจะเปิด
อ่าเดี๋ยวทุกคนก็จะแห่
อ่าทุกคนก็จะสนใจทีวี
ก็ต้องช่วยหาหาจังหวะนั้นเพราะว่าเรายังยังปรับตัวไม่ได้
ใช่ อืมแล้วก็สบงสบู่ต้อง save นะพี่
อ่า
คือ save ใส่ตูดขึ้นไปอ่ะ
อ๋อหมายความว่าขังหญิงเนี่ยถ้าขึ้นเรือนนอนเนี่ยระยองเนี่ยสบู่ไม่อนุญาตให้ใช้
ไม่
ท่านผู้ชมสบู่เนี่ยนะจะต้อง save ขอโทษนะครับไว้ในก้น
ใช่ ใช่
save ขึ้นไป
ใช่
เฮ้ย เอ้ยเขากฎระเบียบแน่นว่ะ
แน่นแต่ระยองอ่ะตอนแรกๆที่เข้าไปเข้าไปคือตอนติดประกันอ่ะจะประมาณนี้เพราะติดเพราะติดแค่เจ็ดวันแต่เจ็ดวันเราอ่ะคือมันเหมือนเจ็ดปีเลยนะพี่หลังใช่
อ่า เจ็ดวันนรกอะฮะ
หนูนั่งร้องไห้จนแบบว่าผบแดนอ่ะเออแม่เลอ่ะเดินมาบอกว่ามึงจะร้องทำไมเขาประกันมึงแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็ได้กลับเราถึงรู้ว่าแบบ
เออ อ๋อ
อ๋อเออเย็นนี้กูได้กลับบ้านนะ
โอเค อ่ะพอประกันออกมาเสร็จปุ๊บ เป็นไงต่อ
สู้คดีอยู่ปีกว่า
ไอปีกว่าข้างนอกเนี่ยได้กลับไปทำอีกไหม
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
พอแล้วนะฉันไม่ได้ขายแล้วฉันไม่จับผู้หญิงไปขายแล้วเอา
ใช่ใช่ไม่ได้ แต่ก็ยังไม่เข็ดนะพี่ก็ยังมีแบบว่า เด็กเอ็นอะแต่ก่อนนะแต่ก่อนเด็กเอ็นยังไม่ดังเท่านี้
อ่ะ อ่า
แต่ก็คือแบบเขาก็เรียกแบบว่าเออแบบมาชงเหล้าให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเด็กเอ็นเนี่ยเวลาชงเหล้าเนี่ยมันมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมในยุคนั้น
อืม มีได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่
ก็คือคุณก็ไปเคลียร์กันเองไปจัดการกันเองแต่เราส่งเด็กเอ็นเราก็ได้ตังค์อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อยังกลับมาทำอยู่
ใช่ยังกลับมาทำอยู่แต่ก็คือจนแบบทำประมาณแบบ
อ่า
ไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเราติดออกมาข้างนอกอยู่ประมาณปีกว่า
อืม และศาลก็ตัดสิน
ใช่ค่ะ
เป็นไงฮะ
วันที่ตัดสินนะไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยนะว่าวันนี้จะต้องตัดสิน
คือคิดว่าสู้อยู่
ใช่แล้วแล้วทนายอ่ะเราคิดว่าเก่งแล้ว
นี่ฮะท่านผู้ชม
อ่า
ไม่มีอะไรแน่นอนนะจะบอกให้
ใช่ไม่มีอะไรแน่นอนทนายนี่คือกินแบบ
อย่า
กินเละเลยนะพี่
เออกินกินท้องกินอ้วนเลยอ่ะ
ใช่กินแบบว่า คือหนูนัดเจอเขาเนี่ยนัดคาเฟ่นัดร้านอาหารคือเราจ่ายหมดแล้วก็แบบเจอนี่คือแบบจ่ายทีละรอบรอบรอบไหนจะเงินก้อนอืม
อืม อืมอืมอืม อืม เงินหมดแน่นอนสู้ดีไม่เหลือ
คือยัดหมด ใช่ก็ยัดทนายเกือบสองแสนได้อะทั้งหมดอะ
ศาลตัดสินกี่ปี
สามสิบห้าปีสามเดือน
สามสิบห้าปีสามเดือนลดเหลือ
ใช่ ไม่ลดค่ะสู้เราสู้แพ้ คือยังไงก็สู้อ่ะหนูสู้จนแบบ
เฮ้ย ค้าประเวณีสามสิบห้าปี
ใช่ ใช่
โอ้ยตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงอ่ะ
ถือว่าน้อยนะ
น้อย
น้อย
นี่ผมไม่รู้เรื่องจริงนะไม่ไม่ไม่ได้แกล้งตลกนะผู้ชมเพราะผมผมพวกพ่อค้ายา
น้อย ปัจจุบันเนี้ยก่อนที่หนูจะกลับปีหกสามอ่ะ น้อยสุดเลยนะห้าสิบปีใช่
ห้าสิบปีแต่ว่าคดีอ่ะพอตัดมาสามสิบห้าปีเป็นไงอ่ะ
โหตอนนั้นแบบหูอื้ออ่ะเหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นโดน
ประมาณประมาณ
ยี่ ยี่หก
โอ้โหมันยังมันยังวัยรุ่นแบบวัยที่ฉันกินเที่ยวข้างนอกอ่ะ
ใช่แบบ ตอนนั้นน่ะหน้าคือสมองอ่ะไม่คิดอะไรแล้วว่าเที่ยวเพื่อนไม่คิดคิดอย่างเดียวว่าแม่จะอยู่ยังไงหนูไม่มีลูกนะ
เออ อ่า
อืมคิดอย่างเดียวแบบ คนที่เราดูแลอยู่อ่ะ
เออ
บ้านที่เราแบบจ่ายอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับตอนที่พี่น้ำอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่น้ำก็ดูแลแม่ดูแลบ้านดูแลทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่เราเป็นเสาหลัก
จากจากอาชีพนี้อ่า
ใช่ค่ะ
พอมันพึบเข้าไปสามสิบห้าปีจบข่าวเลย
ใช่ จบเลยแต่เราก็ยังดีตรงที่ว่าพอมันเป็น อันเนี้ยคือชั้นต้นชั้นต้นตัดมาเราก็คิดอุทธรณ์อีก
อืม เอาอุทธรณ์อีก อ่ะสู้ไปเหลือ
อุทธรณ์สู้เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบฎีกาอีกไหมเนี่ย
ฎีกาไม่ค่ะสุดอุทธรณ์ใช่
ไม่อุทธรณ์ยี่สิบสุดอุทธรณ์แต่ว่าคดีพวกนี้อภัยมาถ้าเราทำตัวดีมันก็จะได้เยอะอ่าผมรู้อยู่
ได้เยอะใช่
สุดสรุปว่าติดทั้งหมดกี่ปี
เกือบหกปีอะค่ะ
เกือบหกปีเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปด่านะฮะเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยโทษมันยี่สิบสามสิบคือมันมีประเทศไทยเนี่ยมีพระราชทานอภัยโทษเยอะ
<laughs> ใช่ใช่แต่ถ้าเราทำตัวไม่ดีก็คือไม่ได้
อ่า พี่น้ำเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยก็เก๋าเกมจะไปเกเรทำไมอ่ะทำตัวให้มันน่ารักอยู่ไปเรื่อยๆตามกฎตามระเบียบชั้นเชิญมันก็ขึ้นมากลายเป็นชั้นเยี่ยมได้อภัยโทษมันก็ติดอยู่ประมาณหกปีแต่หกปีแห่งความขมขื่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ มันทรมานนะพี่
ใครมาส่งเสีย
มีน้องสาวกับแม่ค่ะ
ตลอดเลยไหม
ตลอด
ไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งเลย มีช่วงตอนที่อยู่ระยองเนี่ยเราพอเราอยู่ตัวได้อะ
อืม
เข้าไปแรกๆคือเราปรับตัวแบบยากมาก
อืม
นอนไม่ได้กินไม่ได้คือเห็นกับข้าวหลวงนี่คือร้องไห้ตลอด
อืม
อืมจนแบบ น้องสาวมาเยี่ยมอะไรเงี้ยก็คอยบอกตลอดว่าเออแบบ เธออยู่คนละโลกกับเรานะแบบว่าต้องต้องทำให้ได้คืออยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่เพราะว่ามันไม่มีประตูที่ให้เราเดินออกไปได้อะ
ต้องสู้ เออ เพราะอย่างเงี้ยมันมีบางคนน่ะมันสะเทือนใจแบบพี่น้ำนะเขาฆ่าตัวตายมันมีคู่ผู้ชายอะบ่อยเพราะเขารับไม่ได้รับไม่ได้เสร็จแล้วอะพอคิดไปคิดมาเนี่ยจังหวะชีวิตมันแบบมันเหมือนความคิดแบบวูบขึ้นมา
ใช่ใช่บางทีมันมันดิ่งนะพี่
อ่ามันดิ่งลง
บางทีอะเราคิดแบบทุกคืนที่จะนอนอะคิดอย่างเดียวว่า แม่ทำอะไรอยู่
อืม
น้องทำอะไรอยู่เหนื่อยไหมอะไรเงี้ย
อืม
ยิ่งแบบตอนแต่แต่คืออยู่ระยองอะยอมรับเลยว่ายังดื้ออยู่
อืม
ตอนที่เข้าไปอะยังดื้อเหมือนแบบว่าเขามีอะไรก็ยังทำ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยจนแบบจนมีครั้งหนึ่งที่แบบว่ามีปัญหา กับผู้บัญชาการเรือนจำเงี้ย
อืม
เราก็เลยโดนย้ายพฤติการด่วนไปที่คลองไผ่
อ๋อถูกย้ายไปคลองไผ่เหมือนกันโอ้ที่นั่นเขาว่าโหดนะ
ใช่ โหดมากยิ่งไปที่นั่นนะพี่เป็นอะไรที่แบบ มันทรมานความรู้สึกเรามาก
คือน่ะขังชายพวกผู้ชายด้วยกันบอกว่าเรือนจำคลองไผ่เนี่ยสุดๆแล้วนะ
ผู้หญิงก็สุด
ผู้หญิงก็สุด
สุดมาก
โอ้โห
คือหนึ่งเลยอาหารการกินเขาฝั่งอีสานเนาะพี่มันก็จะเป็นแบบแนวแบบ
อ่า นะที่เราไม่เคยถนัดเราเราไม่ได้ชินปากไม่ใช่อาหารเขาไม่ดีแต่เราไม่ชินเออ
อ่าใช่ ใช่แล้วก็ ร้อนอยู่บนเขาคือแบบ คือทุกอย่างอ่ะใช่แล้วก็น้ำแบบมันไม่ได้อ่ะ
โอ้โหอยู่บนเขาเออ อ่าอ่าน้ำก็ไม่ได้สะอาดอะไรนู่นนี่นั่นก็ตามสภาพเลยก็คือคุณเกเรเองคุณไปเองแสดงว่ามันเป็นเรือนจำสำหรับรับ
ใช่ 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 หัวกะทิเลย
ไอหัวกะทิตามเรือนจำต่างๆที่คุณไม่ไม่หยุดหย่อนเกเรดื้อมารวมกันอยู่เหมือนคู่ผู้ชายในพวกซูเปอร์แม็ก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เอาละครับพี่น้ำมันมีคดีสะเทือนขวัญถูกไหมฮะคือเปรี้ยวฆ่าหั่นศพ
ใช่ค่ะ ใช่
พี่น้ำนี่เจอกับเปรี้ยวเลย
เจอเลย
เรื่องราวเป็นไงฮะ
อยู่ข้างในคือเจอกันเลย
อืมหมายถึงว่าตอนเขาย้ายจากคือเขาตัดสินประหารชีวิตเหรอครับ
เรื่อง เอ่อตัดสินถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามสิบสามปีหรือยี่สิบกว่าปีประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อันนี้ไปเจอที่ไหนฮะ
เจอที่คลองไผ่
คลองไผ่หมายความว่าเขาย้ายจากขอนแก่น
ใช่ใช่ใช่ค่ะย้ายจากขอนแก่น
ตอนมีมีข่าวไหมเวลาเขาจะย้ายไปเนี่ยเป็นยังไง
มีข่าวค่ะ
เออ
ตอนที่จะย้ายไปเขาก็เออเดี๋ยวเปรี้ยวเปรี้ยวฆ่าหั่นศพมาที่นี่นะอะไรเงี้ยทุกคนก็รอดูแต่ว่าอย่างแบบ
อืม
ข้างในที่คือในข่าวว่าแบบขอนแก่นคือปูพรมแดงให้เดินเออเจ้าหน้าที่แบบ support นู่นนั่นคลองไผ่ไม่มี
คลองไผ่ไม่มีนะฮะ
ไม่มีทุกคนเท่าเทียมกันหมดไม่จริง
ไม่จริงนะ คลองไผ่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนี่คือตัวจริงๆอ่านี่คือตัวจริงที่นอนอยู่กับเปรี้ยวฆ่าหันศพพูดคุยกันช่วยเหลือกัน
นักโทษก็คือนักโทษ ใช่ เพราะว่าคดีคดีทั่วไปก็คือที่ไม่ใช่คดียา
เป็นยังไงบ้าง อืม
จะได้นอนห้องเดียวกัน
อ่า
อ่าอย่างตัวตัวน้ำเองก็คือนอนกับเอิญเอิญก็คือเป็นเป็นสามคนที่อยู่
อืม อ๋อคู่คดีกัน
ใช่ใช่
อ่า
ตัวตัวเอิญเนี่ยก็คือเอาง่ายๆสามคนคือน่าสงสารทุกคนแต่ว่าแจ้เนี่ยจะมีฐานะหน่อย
อืมมันแสดงว่าเปรี้ยวกับกับคู่ดีคนชื่อเอิญเนี่ยไม่ไม่เป็นคนไม่ค่อยมีญาติ
ก็จะมี ใช่ ใช่
อ่าแล้วเขาทำจริงไหมเขาคุยกันไหม
ทำจริงค่ะ
อ่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงจริงๆที่เขาเล่าอ่ะ
ทำจริงแต่คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยเราเราก็ไม่ได้เข้าข้างว่าเขาจะเป็นคนผิดที่แบบว่าฆ่าแล้วคือคุณจะถูกอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นเรื่องจริงอ่ะคือมันก็เป็นบันดาลโทสะด้วยพี่เพราะว่า
อืม อ่า
อย่างแบบเปรี้ยวเอาขึ้นรถไปอย่างนี้เนาะ
อืม
ตีจริงก็คือตีแบบตบตีเลยเนื่องเออด้วยเพราะว่าความโกรธ
อืม
ที่เหมือนกับแอมเนี่ย แจ้งความจับแฟนเขาเพราะว่าเปรี้ยวเนี่ยจริงๆก็คือเหมือนเด็กหาตังค์
อ่า
ใช้ไปวันๆจนมาเจอผู้ชายคนนี้ทำให้ตัวเองแบบสร้างบ้านให้แม่ด้วยนั่น
อ่า อ่า
และจังหวะที่แอมเนี่ยแจ้งความจับผัวตัวเองก็คือโกรธและ
อืม
โกรธเหมือนเก็บไว้และหนึ่งว่าเอ้ยมึงจับผัวกูนะ
อืม
พอผัวติดคุกปุ๊บชีวิตก็ drop เหมือนเดิมไง
อ่า
อ่ากลับไปทำงานเหมือนเดิมก็เลยจำไว้ จนแบบวันนั้นแหละเขาเจอกันอ่ะก็วนรถรู้สึกว่าจะวนไปรับแล้วก็เอาขึ้นมาตีบนรถ
อืม
ตีตีเสร็จก็ปล่อยลงไปนะคะแต่ว่าแอมเนี่ยเหมือนพูดพูดก่อนที่จะแบบลงรถแต่ว่าถ้าวันนี้กูรอดมึงไม่รอดแน่เปรี้ยวเลยลากขึ้นมาใหม่
อืม อืม
อืมลากขึ้นมาทีนี้ก็ตีแบบ
ติดจนเขาเสียชีวิต
ใช่
แล้วก็ไปอำพรางคดีฆ่าหันศพจริงอ่า
ใช่จริง
ตอนนี้พอเขาเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ถามว่าก่อนที่เขาจะมาคลองไผ่เนี่ยเราไม่รู้นะว่าการต้อนรับคือเป็นยังไงได้ยินแต่พูดคุยมาแบบต่อๆกันมาว่าแบบเออขอนแก่นต้อนรับดีเพราะว่าเป็นเรือนจำเล็กอะไรเงี้ยแต่พอมาใช่แต่พอมาคลองไผ่เนี่ย
อืม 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 อ่าเรือนจำจังหวัดแต่ของผ่านเรือนจำกลาง
ทุกคนไม่มีใครให้ความ
อืม สบายได้แน่นอนเจ้าที่ก็คือคุณจะขาใหญ่แล้วก็เท่ากันหมด
ใช่ ใช่เท่ากันหมดอาบน้ำกินข้าวต้องกินรอบเดียวกันแต่งตัวลงขังคือเหมือนกันหมด
ตอนนี้ดิ อืม อืม อ่าแล้วไอ้คดีแบบนี้ฆ่าหันศพเนี่ยนักโทษเกรงกลัวกันไหมหรือว่าไม่ไม่เกี่ยวเลย
ก็ปกตินะ
ปกตินะ
อย่างอย่างห้องน้ำนอนเองอะ คดีฆ่าเยอะมาก
ใช่ไหมแต่แค่ออกข่าวก็คือเปรี้ยวเนี่ยออกข่าวดังคดีพวกนี้เยอะ
ใช่ ใช่เป็นอะไรที่แบบสะเทือน
อ่ะและอยู่กันไปเนี่ยได้ข่าวว่าถึงกับบ้าบ้าไปเลย
ใช่ใช่ตอนนี้น้องเขาก็กินยาจิตอยู่
เหรอ
ใช่ค่ะ
มันมีเรื่องอะไรเขาอะไรกับเขาไหมที่ขณะอยู่ด้วยกัน
ถามว่ามีเรื่องไหมก็มีนะวีรกรรมเขาก็คือเอาง่ายๆว่าเปรี้ยวเนี่ยเป็นเหมือนคน รักเพื่อน
อ่า
เพราะว่าอย่างคดีเขาเองอ่ะเขารับคนเดียวนะ
อ๋อ
ใช่เขารับคนเดียวเขาปัดทุกคนแต่แค่ศาลไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะว่า
อืม อ่า
หนึ่งเลยคนผู้หญิงตัวเล็กจะฆ่าผู้หญิงจะฆ่าคนคนหนึ่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ไง
อ่าก็เลยติดกันหมด
ใช่ ใช่ติดกันหมดแต่พอเข้าไปอ่ะเขาก็ถามว่านิสัยดีไหมนิสัยดีอันนี้ที่เราแบบสัมผัสเองก็คือเปรี้ยวเป็นเด็กแบบว่า
อืม
เอ่อรู้กาลเทศะ
อืม
แต่ว่าเหมือนน่าจะเป็นเป็นคนแบบ อารมณ์แบบ
อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้าย
ร้ายใช่ใช่อารมณ์ร้าย
ตอนนี้พอเขาอยู่กันสามคนเนี่ยความลำบากของเขาพ่อแม่เขามาเยี่ยมไหมเป็นยังไง
อูเยอะนะ เปรี้ยวเนี่ยแม่เนี่ยขี่มอไซค์จากขอนแก่นนะกับพี่ชาย
โอ้โห
มอไซค์นะพี่
มาเยี่ยม
มาเยี่ยม มาเยี่ยมแล้วก็ฝากเงินให้เหมือนแบบพันหนึ่ง
อืม ได้แค่พันเดียว
เวลาหนูเยี่ยมใกล้ชิดอย่างเงี้ยซื้อขนมฝากตลอด
อืม
ส่วนเอิญเนี่ยเอิญเนี่ยคือนอนปลายเท้าหนูเลย
อ่า
เอิญนี่ก็จะอย่างเราได้ธนาณัติทุกเดือนเอิญก็จะแบบสบู่หนูหมดครีมทาหน้าหนูหมดซื้อให้ตลอด
อืม อ่าเราก็ช่วยเขาให้เขาอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ช่วย
แล้วฉะไหนเปรี้ยวถึงกลายเป็นคนอย่างกินยาเริ่มจะบ้าไปรับยาโรคจิตได้ยังไงพอพอจะรู้ไหม
คือที่เหมือนเหมือนกับว่าเริ่มต้นคือเหมือนแบบ เข้าไปอยู่ในห้องเนี่ย เวลาที่เรานอนข้างใครอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีสิทธิ์เท่ากันหมด
อ่า
กระเบื้องหนึ่งก็คือก็คือเท่ากันใช่
คือแค่แค่นี้ จะเปรี้ยวจะฆ่าคนตายก็นอนแค่นี้
ใช่ก็แค่นี้แต่เหมือนเสร็จแล้วปุ๊บด้วยความที่เป็นเขาด้วยแหละ
อ่า อืม
เออก็เหมือนแบบ นอนข้างใครก็ไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็พอมาวันนี้นอนไม่ได้อ่ะจับย้ายย้ายไปปุ๊บเขาก็เหมือนเริ่มแบบบีบตัวเองว่าวันนี้จะได้นอนข้างใครขึ้นไปกูจะโดนย้ายที่นอนอีกไหม
อืม อืม เหตุผลที่เขาบอกว่านอนข้างใครไม่ได้หมายความว่าเวลาเขาไปนอนข้างใครแล้วมีปัญหากันเหรอ
ใช่มีปัญหา
มีปัญหาในลักษณะไหนอ่ะ
ก็เหมือนแบบน่าจะแบบว่าที่นอนเกิน
อ่ะคือการกลายเปรี้ยวเหมือนกลายเป็นเหมือนคนเป็นตัวปัญหาละ
นอนแบบ อ่าใช่กลายเป็นมาประมาณนั้น
ประมาณว่าพอเข้าเข้าไปกับใครคนอื่นก็ไม่อยากจะเอาด้วยละ
ใช่ ใช่
อ่าเป็นอย่างนี้จนนี้เพื่อนเขาจะมีเหรอเขาจะก็ไม่เหลือใครเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนี้ก็ล่าสุดเห็นพี่ที่กลับออกมาข้างนอกบอกว่าเอากระจกอะกระจกที่ไว้ส่องอะวิ่งเข้าไปในราว
อืม ครับ เออ
ราวผ้าตีแล้วก็กรีดหน้าตัวเองวิ่งเลือดอาบออกมาเลย
คือหมายถึงว่าตอนเนี้ยถ้าพูดแล้วสารเนี้ยคือ เปรี้ยวเนี่ยคือหลุดแล้ว
ใช่หลุดแล้ว
แล้วก็ใช้ยาโรคจิตกินเยอะ
กินเยอะ
กินเสร็จขึ้นไปเป็นไง
ตอนนี้กินหลายตัวแล้วก็
คือบ้าแล้วอ่ะ
ขึ้นไปคือกินปุ๊บนอนเลยคือคือเจ้าหน้าที่ตอนเนี้ยที่เป็นเป็นอ่าเป็นพบอ่ะ
เออ อืมอ่าอ่า
พบคือแบบอ่าแผนกแบบผู้ป่วยเงี้ย
ครับ ผู้ป่วย
ขึ้นไปก็คือกินยายาจะครอบคลุมตลอดเวลา
อืม
ลงลงขังมาเปรี้ยวทำได้แค่คืออาบน้ำแต่งตัวกินข้าวกินยานอน
อ่าก็เปรียบเสมือนคนบ้าๆคนหนึ่งที่อยู่ในคุกผู้ชายก็เป็นแบบนี้เลยตอนนี้เปรี้ยวเป็นแบบนั้นแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยมัน ถ้าเป็นคนพุทธเขาเรียกว่าผลกรรมไหม
ใช่ใช่หนูก็ว่าผลกรรมนะ
คิดว่าเป็นไหม
อย่างเอิญเนี่ยเอิญเนี่ย
เออ
ทีวีเปิดอะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแบบไส้เครื่องในอะไรเงี้ยเห็นไม่ได้เลย
เออ
ใช่เขาเหมือนจะอ้วกจะแบบน้ำตาไหลแบบ
มันกลายเป็นเหมือนกับภาพที่เขาไปทำเนี่ย
มัน ใช่ใช่มันติด
มันติดในตาเขาแล้วมันก็อยู่กับชีวิตเขาทำให้เขากลายเป็นบ้าเป็นโรคจิตไป
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โห
แบบทุกคนเห็นในในโซเชียลเนาะใน TikTok เขาก็จะลงแบบเออเปรี้ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือทุกคนเข้าไปความจริงอ่ะมันไม่ได้สบายที่แบบทุกคนบอกว่าออกมามึงก็มีชีวิตเหมือนเดิมแต่คือตอนเนี้ย
นี่คือความจริง โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
ใช่มันคือข้างนอกเขาไม่ได้รู้ว่าข้างในอ่ะคือมันตกนรกทั้งเป็นจริงๆอ่ะ
วันนี้เปรี้ยวตกนรกทั้งเป็นกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว
ใช่
ผลจากการที่เขาเนี่ยไปฆ่าคนแล้วก็ไปเหมือนกับฆ่าหันศพเพื่อนของเขาเนี่ยก็กลายเป็นคนสะอิดสะเอียนกับเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่ คือเห็นไม่ได้เลย ทีวีมาเนี่ยคือไส้หมูต้มอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเลือดหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ดูไม่ได้
อะไรเงี้ย ดูไม่ได้เลย คือรู้สึกอะไรกับเปรี้ยวไหมสงสารเขาไหมเนี่ยขนาด
สงสารค่ะ
อืม
เราเราเห็นเขาเนาะแบบสงสารก่อนที่จะออกมาเราก็บอกว่าเออแบบ อย่าทำอะไรที่มันแบบผิดผิดรู้ว่ารักเพื่อนเหมือนแบบเขาเห็นเพื่อนทะเลาะกันอะไรเงี้ยเขาวิ่งก่อนเลย
จะไปช่วยเพื่อน
ใช่จะไปช่วยเพื่อนเราก็เลยบอกว่าเราอะโทษสูง
อืม
คืออยู่อะต้องรักษาชั้นเพราะว่าคลองไผ่เนี่ย เราทำอะไรก็แล้วแต่ตัดชั้นหมด
อืม
เขาไม่ได้มาว่าอ่าเขียนใบบันทึกขัดท่อลอกท่อไม่มี
อืม อ่าคือชั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคนที่ไม่รู้นะคนที่รู้เรื่องคุกแล้วก็ฟังก็ผ่านไปคนที่ไม่รู้ก็จะชั้นเนี่ยต้องรักษาไว้คือชั้นเนี่ยคือชั้นดีชั้นเยี่ยมชั้นกลางพวกนี้เก็บเอาไว้เวลามีอภัยโทษอ่ะมันจะได้ตามตามกำหนดชั้น
ใช่ ใช่ใช่ สำคัญ ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปเกเรมากไปทะเลาะวิวาทมากก็กลายเป็นชั้นเลวก็จะไม่ได้อภัยโทษแต่วันนี้เปรี้ยวก็กลายเป็นคนบ้าไปแล้ว
ตัดใช่ ใช่
กรีดหน้าตัวเองกินยาโรคจิต
ใช่กินยาจิต
จนเหมือนกับเป็นคนที่เสียศูนย์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือกินนอนกับเปรี้ยวเลยกินนอนกับคู่คดีเปรี้ยวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องราวของเปรี้ยวเนี่ย พี่น้ำ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องราวเนี้ยมัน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 จะสามารถเป็นบทเรียนชีวิตอะไรให้กับคนดูได้บ้างเรื่องราวของเปรี้ยวพี่น้ำที่พี่เจอมาเนี่ยผมว่ามันเจออะไรมากกว่านี้อีกกินนอนเจอหลายๆเรื่องในนั้นน่ะ
คือ คือจริงๆอะทุกอย่างอะ ทำไม่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรเราต้องมีสติ
อืม
เวลาที่สอนน้องๆแบบเรารู้จักคนเยอะไงเวลาน้องแบบทักมาปรึกษานู่นเนี่ยนะเราบอกเดียวว่าต้องมีสติ
อืม อืม
คือมันจะเก่งได้แต่มันต้องเก่งให้รู้ที่อะอย่างเปรี้ยวเนี่ยวันที่เขาฆ่า
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจแต่เหมือนความโมโหไงพอได้ยินคำพูดนี้อีกว่ากูรอดมึงไม่รอดแน่ยิ่งทำใหญ่เลย
อืม คือบางคนอาจจะไม่รู้คิดว่าเขาวางแผนไม่ใช่นะ
ไม่ไม่เขาไม่ได้วางแผนใช่
จังหวะตรงนั้นเลยแล้วก็จัดการเสร็จแล้วมันกลัวพอมันกลัวเสร็จทำยังไงก็อำพรางซะเลย
ใช่ใช่ มันกลัว คือจริงๆอ่ะผู้หญิงอ่ะเปรี้ยวไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าจับแล้วฆ่านะเขาเหมือนเขาตอมใจแหละเพราะว่าก่อนที่จะตายเนี่ยเขาขอเอิญอ่ะเอิญก็คือเด็กที่นอนกับเรา
อืม คู่คดีอ่า
ขอส่องกระจกขอกินน้ำขวดนึง
อืม
พอให้ส่องให้กินน้ำปุ๊บสิบนาทีไปเลย
อืม
เหมือนน่าจะตอมแหละน่าจะแบบ
อืม
อืมแล้วเปรี้ยวก็ลากเข้าไปแบบซื้ออุปกรณ์อะไรกันก็
อ่าเพราะว่ามันตายไปแล้วเขาก็เลยจัดการแบบนี้ก็เนี่ยฮะ
ใช่อืม
เป็นเรื่องราวที่สุดท้ายแล้วทั้งสามคนก็ไปชดใช้อยู่ข้างในคุกจน
ใช่
ที่เมื่อกี้พูดดีมากเลยตกนรกทั้งเป็นไม่ใช่อยู่สบายนะขณะตอนนี้บ้าไปแล้วครับบ้าไปแล้วแล้วก็เรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันเป็นภาพสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตเขา
ไม่ได้อยู่สบายนะ คือทุกคนอะบอกใช่ไหมว่าออกมาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่แอมล่ะแอมตายไปแล้วแม่นู่นนั่นแต่เปรี้ยวออกมาเนี่ยพี่ลองคิดดูว่า
อืม บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้วแม่ก็แก่พี่ชายก็แบบ ทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วตัวเองเป็นอย่างนั้นน่ะออกมาจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม อืมใช้ชีวิตไม่ได้แล้วไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ใช่ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะเรื่องของเปรี้ยวฆ่าหันศพจากคนที่เจอจริงๆกินนอนจริงๆพูดคุยจริงใช้ชีวิตกับเขาหลายปีอยู่เหมือนกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ ใช่ หลายปี
เอาล่ะ พี่รู้สึกกลัวไหม ตอนอยู่ตอนนั้น
ถามว่ากลัวไหมกลัวนะ กลัวแล้วก็คือไปคลองไผ่อะเลิกดื้อเลย
อ่า
คือไม่เอาอะไรเลยที่แบบว่าเขาไม่ให้ทำก็คือไม่ทำ
อืม
เพราะว่าเราคิดอย่างเดียวว่า เหมือนเราเราเก่าเกที่ระยอง
อืม
เราโดนย้ายได้
อืม
แต่มาคลองไผ่เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาจะแบบเข้มงวดกว่าเหมือนกับว่าเขาก็ทำตามหน้าที่เขา
ผมฟังสิ่งที่พี่น้ำพูดมาทั้งหมดอ่ะ พี่น้ำกำลังจะบอกสื่อให้ทุกคนฟังว่าไม่มีอะไรแน่นอนข้างนอกฉันคิดว่าฉันแน่
ใช่
ฉันคิดว่าฉันมีเงิน
อ่า
สุดท้ายก็ถูกจับติดคุกเหมือนเดิมอยู่ในคุกฉันคิดว่าฉันโอเคฉันอยู่ได้ที่นี่ฉันเก๋าเกมสุดท้ายก็ถูกย้ายอยู่ดี
ถูกอยู่ดี ก็ ย้ายอยู่ดีแล้วการย้ายเนี่ยเป็นอะไรที่เริ่มใหม่
ใช่
คือทุกคนเราเราเราต้องลุ้นและอ่ะเหมือนเราย้ายบ้านใหม่อ่ะเฮ้ยบ้านนี้ตรงนี้แอร์ตรงนี้ห้องนอนประตูตรงนี้มันเปิดได้ไหมวะเออเพื่อน
ใช่ แม่งเพื่อนบ้านจะดีหรือเปล่า
เหมือนกัน
แม่งจะกินเหล้าตั้งแต่กลางคืนยันเช้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
พอไป ใช่พอไปถึงคลองไผ่นี่แบบ
เออ
โหยตอนไปตอนยิ่งตอนแดนสามนะพี่หลัง
อืม
เนาะคือโดนย้ายช่วงหน้าหนาว
อืม
แล้วคลองไผ่อยู่บนเขาหนาวมาก
เออ
หนาวแบบหนาวธรรมชาติอะพี่ปวดกระดูกคนที่เป็น
หนาวสั่น
เอช ไอ วี อะที่ย้ายด้วยกันอะ
ครับ
ร้องแบบ
โหนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์อ่ะเหตุการณ์ที่สะเทือนใจไหมในคุก
สะเทือนใจนะพี่คือร้องแบบโหยหวนอะ
เออ
ร้องเราจนเราต้องลุกขึ้นมาดูเพราะว่าห้องอะมันเป็นห้องแบบติดกันแล้วก็มีแค่กำอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาปวดกระดูก อืม เออซี่ลูกกงเหรออ่า
อ่าใช่ซี่ลูกกรงกั้นเราลุกขึ้นมาแบบปลุกเพื่อนอะลุกขึ้นมาดูว่าแบบเสียงอะไรอะ
อืม
อืมพอมองไปแบบสงสารอะ
อืม
แต่คือแล้วโทษตลอดด้วยนะพี่คดียา
อื
อืมแล้วเป็น
ม
เอช ไอ วี อะข้างในคือแบบ
ทุกข์ทรมาน
หนูมองชีวิตถามว่าชีวิตตัวเองอะมันลำบากไหม มันไม่ลำบากตรงที่เรามีญาติไปส่งแต่ในใจอ่ะมันมันทรมานนะพี่แม่หนูนั่งรถนั่งรถ
อืม อืม
ตู้อะนั่งรถทัวร์จากแปดริ้วขึ้นรถตั้งแต่ ตีสาม
อืม
ไปถึงคลองไผ่ประมาณบ่ายสองเพื่อเยี่ยมเราสิบนาที
โอ้โห
ถือข้าวไปกล่องนึงน้ำเปล่าขวดนึง
พระคุณแม่เลย
ใช่ คือภาพนั้นอะทุกเดือน แล้วก็บอกตัวเองเลยออกมา เรายังรู้จักคนเยอะเหมือนเดิมนะยิ่งรู้จักเยอะไปอีกเพราะว่าเราเข้าไปแล้วออกมาไง
อืม อืม อืมแต่เราวางมือ
ใช่
อืม
พอ
อืมเอาล่ะ
แบบ
ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย ประสบการณ์ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยสิ่งไหนที่มันตกผลึกในชีวิต เข้าใจชีวิต
ไม่ ครอบครัวแหละพี่
ครอบครัวสำคัญ
สำคัญมาก
ไอ้เพื่อนที่เราเคยเลี้ยงเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับ
ใช่
เอาล่ะ
มีแค่คนสองคนที่ยังแบบ
มันที่ยัง
เป็นเพื่อนแท้ที่แบบว่า เยี่ยมใกล้ชิดไปหา
อืม
คอยแบบฝากเงินให้อะไรเงี้ย
มันยังมีเพื่อนที่ดีบ้างแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวในเส้นทางของคนกินเที่ยวไม่มีเลย
ใช่มันยังมีเพื่อนที่ดีบ้าง ไม่มีเลย ใช่
สุดท้ายก็มีแต่ครอบครัวคุณแม่ไปดูแล
ใช่ใช่
เอาล่ะอยากจะให้ฝากสำหรับคนที่ตอนนี้นะเขาอาจจะหลงผิดอยู่อาจจะเกเรอาจจะทำอาชีพแบบนี้อ่าค้าบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะค้าบริการ
เขาไป
เผื่อเขาจะคิดบ้าง
จริงๆอะในคุกอะทุกคนจะคิดแบบว่า เอ่อบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแบบเข้าไปอยู่ได้แต่อยากแบบให้คิดกลับกันว่าแบบ คนที่คอยดูแลเราอะมันเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแบบว่า มากๆเหมือนหนูเข้าไปอย่างเงี้ยตอนเข้าไปอะเราเป็นคนแบบจัดการทุกอย่างไม่ต้องให้ที่บ้านไม่ต้องมีใครแบบมาออกอะไรเลย
อืม
แต่พอเราเข้าไปปุ๊บมัน drop ลงไปแบบทุกอย่างเลยกลับกลายเป็นว่าเราเป็นภาระไปอีก
อืม อืม
อืม
งั้นฝากไว้คิดนะครับติดคุกไม่สบายจะกลายเป็นภาระกับครอบครัวด้วยซ้ำและเหมือนกับจะพาครอบครัวเนี่ยคอยตามเยี่ยมเหมือนไปติดคุกกับเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับ
ทุกคนจะกลายเป็นห่วงคือทุกคนอะผิดพลาดได้แต่คนฉลาดอะเขาจะเอาความผิดพลาดอะกลายเป็นบทเรียน
โอ้โหวันนี้ขอขอบคุณพี่น้ำมากเลยสำหรับรายการชอบเล่าเรื่องบาหลังพระนครที่มาร่วมออกเล่าประสบการณ์
<chuckles>
ดีมากนะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวมาพบกับชอบเล่าเรื่องบาหลังพระนคร อี พี ต่อไปว่าผมจะเชิญใครในตอนเชิญแขกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย